กำลังมองหารถ Eco Car ประหยัดน้ำมันผ่อนเบาๆ ต้องคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี รถปี สองพันสิบหก ค่ะพี่ๆทรงแฮชแบ็กห้าประตูใช้งานอเนกประสงค์และที่สำคัญนะคะ คันนี้ราคาดีมาก ซื้อสด สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆถูกอกถูกใจคันนี้เดี๋ยวทรายพาไปชมแบบทุกซอกทุกมุมเลย รับชมคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถ Eco Car ราคาประหยัดเอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาริสมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ กับทรายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถสภาพสวยๆนะคะ ราคาดีๆอีกหนึ่งคัน ซึ่งพี่ๆท่านใดกำลังมองหารถ Eco Car ใช้งานอเนกประสงค์ทรง ห้า ประตูอยู่คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะคะ รถปี สองพันสิบหก แบรนด์นี้บอกเลยว่าวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะคะสำหรับคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นกับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดได้เลยค่ะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่สะดวกที่จะซื้อสดไม่เป็นไรเลยนะคะ จัดยอดได้นะสำหรับคันนี้ยังจัดยอดได้อยู่ปี สิบหก ปีสูงเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกอกถูกใจคันนี้นะคะ สามารถโทรมาหาทรายได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยคุณพี่แอดไลน์มาได้เลยสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะรถสภาพดีๆนะคะ รถปีใหม่แล้วจัดยอดได้เยอะแล้วผ่อนเบาแล้วไม่พอแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะทรายมีแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินไปเลย หนึ่ง ปีนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะ อันนี้คือแบบแถมแค่นี้เองหรอน้องทราย ไม่ได้แถมแค่นี้แน่นอนค่ะ ในส่วนของประกันอีกหนึ่งตัวที่ทรายจะแถมไปนะคะ เป็นในส่วนของประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ แบบซ่อมศูนย์เลยค่ะพี่ๆนะคะ พี่ๆซื้อคันนี้ไปแล้ว เครื่องยนต์เครื่องเกียร์มีปัญหานะคะ คุณพี่สามารถที่จะเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย แต่ไม่ได้ครอบคลุมแค่ระบบ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์อย่างเดียวนะคะ ระบบ เอ บี เอส ระบบบังคับเลี้ยว ระบบแอร์ต่างๆ ครอบคลุมหมดเลยค่ะ กว่า แปด หมวดหมู่หลักๆนะคะ สนใจรีบโทรมาหาทรายได้เลย ในส่วนของเส้นสายรายละเอียดของตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยทรายขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้า คันนี้ตัวสีตัวถังด้านหน้านี่คือสวยมากนะคะ ไฟหน้าใดๆต่างๆ ไม่มีเหลือง ไม่มีแบบว่าแตกร้าว ไม่มีแตกลายงานเลยนะคะ ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการบุบบุ๋มขูดขีดตัวแก้มนะคะ slope ต่างๆ ตั้งแต่ด้านหน้ายาวไปจนถึงประตูนี่เลยเป็นเส้นเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นหน้าปลา ปลาอะไรไม่แน่ใจน่าจะเป็นปลาบู่เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งหน้าปลาที่เขาเรียกเนี่ยก็คือตั้งแต่หน้ากระจังนะคะ ลงมาจนถึงกันชนหน้าเขาจะเป็นรูปทรงประมาณเนี้ยนะคะ แบบเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ ซึ่งหน้ากระจังกันชนหน้าก็ไม่มีแบบว่ารอยขูดขีดรอยแตกร้าวใดๆ สภาพด้านหน้านี่คือสวยมากนะคะ โลโก้หน้ากระจังโลโก้โตโยต้าด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยของการ โครเมียมลอกโครเมียมผ่องเลย สวยเลยนะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆนะคะ กระจกงานแท้เดิมทั่วทั้งคันนะคะ นี่เลยโลโก้โตโยต้านะคะตัวฟิล์มติดไปให้แล้วสวยๆนะคะ ในส่วนของภาษีหมดไปแล้วปี หกหก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการให้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขอบ สิบห้า ยางต่ำกว่าปี ยี่สิบ เดี๋ยวไซจัดการเปลี่ยนชุดใหม่ให้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกัน ในส่วนของโครงสร้างด้านในคันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อโครงสร้าง เม็ดอาร์คในการประกอบเดิมจากศูนย์คมๆกลมๆสวยๆตัวโช้คนะคะ ไม่มีโยกไม่มีย้วยสปริงใช้งานปกติดี ในส่วนของช่วงล่างตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดมีการผิดปกติอย่างใดนะคะ เราจัดการแก้ไขให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นี่เลยบอดี้ด้านหน้าด้านหลังสวยๆแบบนี้นะคะ ช่วงท้ายท้ายเดิมแน่นอน เซนซงเซนเซอร์ไม่มีไม่มีชำรุดสูญหายมีติดมาให้ครบๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินติดเองนะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะคะ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีแตกลายงาเลย ได้คันนี้ไปนอกจากว่าจะ ประหยัดค่าผ่อนแล้วนะคะ ยังประหยัดน้ำมันอีกเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเท่านั้น โฉมนี้ตอนที่เขาผลิตมาแรกๆนะคะทรายบอกเลยว่าขายดีแบบถล่มทลายมากๆ พี่ๆท่านใดกำลังมองหายาริสนะคะ ราคาดีๆเอาไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ทรายแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ โอเคนะคะ เปิดมาด้านหลังตรงนี้ ช่องเก็บของก็คือกว้างขวางนะคะ ตามสไตล์ตามสเต็ปของ Toyota Yaris เลยนะดูรู้ได้ยังไงว่าคันนี้ไม่เคยโดนหลังไม่เคยโดนท้ายมานี่เลยดูอย่างนี้เลยค่ะนะคะ เวลาเขาสมมุติว่าเขาจะประกอบเนาะประกอบฝาท้ายกับตัวโครงหลักรถเนี่ยก็คือ เขาประกอบฝาท้ายก่อนประกอบกับโครงหลักรถก่อนแล้วค่อยเอาไปจุ่มถังสี ซึ่งบานพับหัวน็อตต่างๆ มันต้องเป็นสีเดียวกันนี่เลยคันนี้มันเดิมมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะขันไขเม็ดอาร์คด้านข้างนะคะ คมๆกลมๆสวยๆตัวโช้คเปิดแล้วเมื่อสักครู่ไม่ได้ยินเสียงนะไม่ได้ยินเสียงโช้คฝืดโช้คเคืองใดๆอันนี้คือไม่ได้ยินเลย ด้านบนตรงนี้นะคะตะเข็บฝาท้ายเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกัน slope ต่างๆนี่คือเข้ารูปเข้าทรงปกติดีนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะก็คืออยู่ด้านล่างเนาะตรงช่วงล่างของฝาท้ายตรงเนี้ยมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะซึ่งถอยไปชนอะไรเนี่ยคือตรงเนี้ย มันจะมีการบิดเบี้ยวนะคะ ซึ่งคันนี้ไม่มีเลยนะคะ เม็ดอาร์คตรงเนี้ยคมๆกลมๆสวยๆหัวน็อตตรงบานพับตรงหัวน็อตตรงกลอนตรงนี้ยังไม่มีร่องรอยของการแบบว่างัดแงะขันไขเปลี่ยนกลอนเลยนะคะ ใช้งานปกติดีทุกระบบแน่นอน อยากเข้ามาดูรถนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับใช้เรียนเชิญเลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์และเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะย่านมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งค่ะพี่ๆนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับ เข้ามาดูเข้ามาเลือกรถนะคะใช้เรียนเชิญเลยนะคะอ่ะในส่วนภายในนะคะคันนี้ภายในได้เป็นเบาะกำมะหยี่ทรงเดิมโรงงานเลย อันนี้คือเดิมแท้แน่นอน ภายในได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ เบาะผ้าจะเป็นตัวกำมะหยี่สีดำนะคะ ตัดด้วยลายตารางสีส้มแบบนี้นะคะ ตัวเบาะนี่คือสภาพสวยมากนะ ไม่มีเปื้อนไม่มีฉีกไม่มีขาดใดๆนะคะ สภาพสมบูรณ์ คันนี้นะคะแอร์แบ็กมีสองใบแล้วเรียบร้อยนะคะ ฝั่งขวาหนึ่งใบ ฝั่งซ้ายอีกหนึ่งใบ ตัวพวงมาลัยนี่คือไม่เคยมีการเปลี่ยนมานะคะ ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลพวงมาลัยก็จะเป็นสภาพนี้แหละนะ ด้านหลังก็จะมีแบบว่าลวดลายหนังนะคะ ด้านหน้าก็จะมีร่องรอยของการใช้งานนิดนึง อันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนค่ะพี่ๆ ในส่วนของวิทยุคันนี้นะคะ ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ ยู เอส บี นะคะ เล่นแผ่นเสียงต่างๆ เกียร์ออโต้นะพี่ๆ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ ฝ้าหลังคานะคะ สะอาดสะอ้านสวยน่าใช้เลยนะ ระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องกังวลเลย คือรถคันนี้เนี่ยเรา firm อยู่แล้วว่ารถคันนี้ไม่มีการเขาเรียกว่าเป็นรถจมน้ำและเอามาบิ้วขายอย่างแน่นอน เรื่องระบบไฟฟ้า เรื่องสนิมในโครงสร้างด้านล่าง อันนี้พี่ก็ไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกันนะคะ ตรวจพบเจอนะว่าเราเอารถจมน้ำหรือเอารถที่กลับไมค์กอไมค์มาขายแจ้งเรามาได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวน คันนี้นะคะ ราคาซื้อสดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านใดอยากผ่อนนะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ถูกใจคันนี้รีบโทรมาหาทรายได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ในส่วนของโครงหลักรถ หัวน็อต คันนี้เออน้องประตูเนี่ยมันเคยมีการเขาเรียกว่าประตูมีร่องรอยของการเสียดสีมาแล้วถอดประตูออกไปทำสีไหมเปลี่ยนประตูหรือเปล่านี่เลยดูตรงนี้รู้เรื่องเลยค่ะพี่ๆเวลาถอดประตูต้องมีการหมุนหัวน็อตในการถอดประตูเนาะซึ่งตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการขันไขงัดแงะนะคะหัวน็อตเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะประมาณนี้นะคะด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะโครงแก้มต่างๆนะคะน้องตัวแก้มตรงนี้มันโดนถอดออกไปทำสีหรือเปล่านี่คือน็อตแก้มนะคะพี่ๆไม่มีร่องรอยของการถอดขันไขนะคะเป็นสีเดียวกันตอนที่ประกอบอะไรแล้วจุ่มที่ถังสีเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันแบบนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยของการงัดแงะประมาณนี้นะคะกระจกมองข้างคันนี้เป็นรุ่นพับปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆในส่วนของตัวเรือนไมล์คันนี้เนี่ยจะเป็นเรือนไมล์ทรงสีส้มแบบนี้นะคะสวยมากคันนี้นะอยากเข้ามาทดลองขับไซเรียนเชิญเลยนะคะ อ่ะขออนุญาตแจ้งอีกสักหนึ่งครั้งสำหรับ คันนี้ Toyota Yaris นะคะเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี รถปี สองพันสิบหก ค่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นซื้อสดได้เลยไม่มีปัญหานะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอยากผ่อนคันนี้ได้เลยเดี๋ยวทรายเช็คยอดให้ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะประมาณนี้ในส่วนถัดไปนะคะห้องเครื่องใต้ฝากระโปรงโครงหลักรถคันนี้สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะนี่เลยก่อนอื่นเลยเช็คว่ารถเคยชนมาไหมนะคะรถเป็นโครงสร้างเดิมหรือเปล่าเราต้องจินตนาการก่อนนะคะว่าถ้าสมมติเนาะรถโดนด้านข้างฝั่งนี้มารถโดนด้านข้างฝั่งนี้มานะคะโครงสร้างต้องมีการเคาะบิดเบี้ยวเนาะมีร่องรอยการเคาะนะคะต่างๆรูไม่คมไม่กลมไม่สวยแบบนี้นะคะบางทีรูสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นรูสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะซึ่งคันนี้ไม่มีนะคะเดิมๆสวยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นโชคร้ายที่สุดเขาตัดโครงหน้าออกแล้วเชื่อมใหม่นะคะมันจะไม่มีรอยเคาะเนาะแต่มันจะเป็นรอยเชื่อมและโครงหลักด้านหน้ามันจะสีไม่เสมอกันซึ่งตรงนี้เป็นสีเดียวกันเสมอกันทั้งหมดประมาณนี้นะคะในส่วนของการประกอบฝาหน้า หัวน็อตด้านในกับหัวน็อตด้านนอกนะคะ ต้องห้ามมีร่องรอยของการขันไขงัดแงะตะเข็บฝากระโปรงนะคะ ตั้งแต่หัวฝั่งนี้ยาวไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต้องห้ามมีรอยเขาเรียกว่ารอยบุบบี้รอยเชื่อมใหม่ รูระบายอากาศคมๆกลมๆสวยๆนะคะ ห้ามเป็นสี่เหลี่ยมห้ามเป็นอย่างอื่น คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยตามแบบเดิมของศูนย์แล้วแต่แบรนด์เนี่ยคือมันก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเป็นแบบที่มันเป็นรูปทรงสวยๆห้ามมีวงรีอะไรแบบเนี้ยไม่มีต้องห้ามมีแบบนั้นนะคะ คันนี้ฝาท้ายงานแท้งานเดิมมีโลโก้โตโยต้าอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้รถปี สองพันสิบหก เนาะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมา แปด ปีแล้วก็ในส่วนของแผงจิ้งหรีดก็คือไม่มีร่องรอยของการแดดเผาแดดเลียอะไรแบบเนี้ยไม่มีเลยนะคะ เราดูแลรถดีค่ะพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะ ไม่ได้จอดรถตากแดดแล้วโชว์ให้รอให้ลูกค้ามาซื้อแน่นอน ดูแลรถเอารถไว้ในร่ม แล้วก็มีพี่แม่บ้านมาคอยทำความสะอาดทุกวันนะคะ ในส่วนของการที่พี่ๆซื้อรถไปแล้วเนาะ เรามีรับประกันในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคันนี้ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถลูกค้านะคะน้ำมันเครื่องระบบของเหลวต่างๆนะคะ เช็ครถให้ทั้งคันระบบไฟฟ้าเราเช็คให้หมดเลย ถ้าซื้อรถไปแล้วนะคะ รถเกิดมีปัญหาอย่างเช่น ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ช่วงล่างมีปัญหานะคะ เข้ามาให้ช่างของเราเช็คได้เลยนะคะ มี warranty ให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลมาลักมาดูแลที่นี่นะคะ ก็คือแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นตรงนี้มีไม่พอแน่นอนสำหรับ warranty ตรงเนี้ยไม่พอแน่นอนสำหรับทรายนะคะทรายแถมไปเลยค่ะ ประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แบบซ่อมศูนย์ค่ะพี่ๆนะคะ อันนี้คือครอบคลุม แปด หมวดหมู่หลักๆ ในรถเลย เครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ ระบบไฟฟ้าระบบแอร์ต่างๆ ครอบคลุมหมดเลยค่ะพี่ๆไม่ต้องกังวล แบบ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นประกัน ช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะพี่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถแบตหมดรถน้ำมันหมดนะคะรถล็อกเข้ารถไม่ได้รถยางแตกยางเสียอะไรประมาณนี้ที่รถเราขยับไม่ได้อยู่ข้างถนนนะคะ ในส่วนของประกันตรงนี้เนี่ยเขาจะฟรีเรื่องค่ารถสไลด์ค่าส่งอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ฟรีเรื่องค่าบริการในการเอาน้ำมันไปให้อะไรประมาณนี้นะคะ ถูกใจคันนี้อยู่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ซื้อสด สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทสำหรับยาริสปี สิบหก หนึ่งจุดสอง อี คันนี้ ถูกใจรีบโทรมาหาทรายได้เลยค่ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับ Toyota Yaris ราคาดีๆ คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ